ผมกับเพื่อนลงความเห็นว่าร้านนี้คือร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มที่สุดแล้วเต็มทั้งชาบูซูชิซาซิมิขนมหวานของทานเล่น
จัด
มาซ้ำกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วจนใช้คำว่าบ่อยได้เปลืองมากผมจัดชุดพรีเมียมสุดคุ้มกินจุกๆสองชั่วโมง
ผม
ครบ จบที่
เรียว ค้างคาวหวาน
ที่นี่เลยครับร้านมาซาลุชาบู ดูขนาดผมมาเช้าแล้วนะครับเนี่ยคนเต็มร้านซุปเนี่ยหลากหลายมาก
น้ำ
น้ำจิ้มก็มีให้เลือกอย่างเยอะ ดูลายเนื้อวากิวแผ่นใหญ่หมูเนื้อจัดของดีมาแบบจัดเต็ม
หมู
แล้วจะกินหมดกันไหมเนี่ยต่างคนต่างสั่งกันมาเพียบเลยเต็มโต๊ะจนต้องบอกให้พอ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 ก่อน
เต็ม
มามามากินกันดีกว่าหิวไม่ไหวแล้วเนื้อวากิวที่นี่สไลด์มาแผ่นใหญ่จริงนุ่มละมุนฟินมากปลากระพงแดงโอ้โห
เนื้อ นุ่ม เนื้อ
เห็นความเด้งแน่นกันไหมครับเป็ดนี่ลวกประมาณสักสิบวิก็จะกรึบกรึบเมนูพระเอกของที่ร้านเลยยกให้ซาซิมินี่แหละครับชิ้นใหญ่สดๆทั้งนั้น
ไส้ เม ต้อง ชิ้น
โอ้โหสุดจริง
หอย
นางรมนี่ยังหวานดูซูชิแต่ละเมนูสิครับคือแบบคำโตๆจุกจุกของทานเล่นขนมหวาน
ดู คือ
จับตาดูแต่ละจานให้ดีๆนะครับ
จัด
จานได้อย่างอลังการสุดๆนี่แหละครับ
ดี
คือทั้งหมดทั้งมวลกับทุกเมนูที่ทุกคนได้เห็นต้องมาห้ามพลาดครับ
คือ